ครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ ต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้มีพระมาให้ชมครับ เป็น แพ5,000ครับ ปี 2534 ครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ มีเพื่อนๆสอบถามผมมานะครับ ว่า พระแพ5,000บล็อกแรกดูยังไงนะครับ ก็ ก่อน จะรับชมคลิปครับฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็พิมพ์พระนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือน รูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับ นี่ ปกตินะครับ คือบล็อกแรกเนี่ย จริงๆมันดูง่ายครับ ไม่ต้องดูด้านข้างหรือดูตำหนิอะไรครับ ดูพิมพ์พระพวกนี้ก็ เนี่ยครับ ดู พิมพ์พระก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความตึง เสียนโตพวกนี้ครับ ความตึงของซุ้มครับ คีปินด้านบนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ พวกนี้ต้องมีครับบล็อกแรกๆ ก็มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามผมมานะครับ ว่าข้างขีด ข้างจุด ดูยังไงนะครับ วันนี้เรามีพระตัวอย่างมาให้ดูครับ ถ้ามีพระ จำนวนเยอะๆเราก็ สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ครับ เอามาดู พิมพ์มาดูบล็อกได้ครับ นี่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับ คือ ข้างขีดเห็นไหมครับ ซ้ายองค์สมเด็จเนี่ยครับ ต้องมีขีด แบบนี้ทุกองค์ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู แบบนี้ดีกว่า นี่ ในเวลานี้จะเห็นง่าย เห็นไหมครับ มีขีดทุกองค์ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ นี่ครับ เราจะต้องมีจุดตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเห็นไหมครับ ตำแหน่งพระอาจจะไม่เท่ากันครับ เนื่องจากผมจับไม่เท่ากันนี่เห็นไหมครับเท่าละ ก็แบบนี้ครับ เนี่ยมีจุด จุด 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 เห็นไหมครับ ขนาดขีดเนี่ย ขีดของบล็อกนี่ยังมีครับ มีเหมือนกันทั้ง4องค์นะครับ เป็นบล็อกแรกนะครับ เขาเรียกว่า ข้างขีดข้างจุดนะครับ ส่วนลักษณะพระก็ เป็นเหมือน ปกติครับ บล็อกแรกๆจะลึกๆคมๆแบบนี้ครับ ถ้าบล็อกหลังๆมันจะตื้นครับ ตัวหนังสือมันจะไม่คมแบบนี้ครับ ก็เอาเป็น ว่าสังเกตง่ายๆครับ ดูพิมพ์พระตึงๆแบบนี้ครับ ดูคลิปปิ้นด้านบนครับ แล้วก็ดูจุด ข้างขวา องค์สมเด็จครับ แล้วก็ขีดด้านซ้ายองค์สมเด็จนะครับ อันนี้ก็เป็น บล็อกแรกครับ แท้ดูง่ายครับ นี่ รอยตะกรุดครับ ฝังตะกรุดครับ ตะกรุด ทอง ตะกรุดเงินครับ แล้วก็ ตะกรุดนาคนะครับ ทุกองค์นะครับ ตาปั๊มครับ ปั๊มหมึกครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ผมก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ มีพระหลวงพ่อแพรผมก็ยินดีรับเช่านะครับ สามารถติดต่อได้ทุกๆช่องทางครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ